อ้ายปันให้แม่ใหม่แล้วเหรอลูก ปัน กัดอีกแล้ว ลูกสาวใหม่เหรอ ปัน ฮัลโหล ไม่ตื่นอีกเหรอมา ลงข้างล่างยัง ปัน ปัน เฮ้ย กี่เสา ตื่นได้แล้ว มาลงมา สายแล้วลูก ลงมาลูก ปันเอ้ย ไป โอ้ย ฮะ เออ <laughs> นอนมองหน้า ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ยเกาให้หน่อยสิ เอาเลยตื่นได้แล้วไป ลงไปข้างล่างไป ไป ไปยัง นี่ โอ้ ไปไหมไปแล้ว ลงไปแล้วนะทางกันนะ อะไร เป็นอะไร อืม เอา เอาลงมา เดี๋ยว ทำไม ขี้เกียจเหรอ ฮะ ง่วงอยู่เหรอ ไปเร็วไปยัง ไม่ต้องมองหรอกมา ไปก่อนนะทางกันนะ ไปก่อนนะ หืม ไปสิ มา แหม อะไร เออปลุกก็ไม่ได้นะปลุกก็โมโหเว้ย ปลุกก็งอน เอาไปแล้วนะทางนั้นนะไปแล้วเด้อ ไปแล้วนะ
<laughs> เจ็บพุงไหมลูกฮะ ป๊าป๊าเบียดให้ไส้แตกไปเลย นะ ที่เบียดป๊านั่งอ่ะ ดูคนเด้อ ดูเด็กเด้อดูเด็ก นะวัน วัน ตาปัน ทำไมไม่นั่งตัวอื่นเก้าอี้ ฮะ ฮะ เก้าอี้มีเยอะแยะทำไมไม่นั่งลูก ทำไมไม่แย่งพ่อนั่งอ่ะ <laughs> เบิดคำสิเว้า <laughs> ไอ้อ้วน โอ้ยดูที่น่านั่งฉานยังเงยอะลูกเออต้องมานั่งเบียดป้าเหรอลูกเหรอ อยากกินด้วยเหรอ ทำไมหนูไม่กินของตัวเองล่ะลูก หนูจะกินของคนไม่ได้ จะเอาชนะป้าน่ะเห็นไหม จะเอาชนะให้ได้เอาชนะไม่ได้ก็เบียดเก้าอี้ซะเลย จะไล่ป้าหนีเหรอ เออ เออเงืดคนเด้พูดอะ เมืองทาพูดอะเมืองทานั่งด้วยพูด ไอ้อ้วนเอ้ยอ้วนเออเมื่อยไหมเออหนีซะฮะ
ว้ายเมื่อยแล้วเจ็บขี้โพ ว้าย
นั่งลงคอย
เจ็บขี้โพเว้ย นายชอบทายแม่อย่ามาทายนะ พ่อว่าให้กินน้ำเว้ย พ่อแม่มึงลากินน้ำแม่
คอยก่อนคอยก่อนเดี๋ยวให้กินคำหนึ่ง
บอกให้กินดัก ไก่หนูไปไหนไก่หนูอะ ไก่อบหนูไปไหนลูก ไก่อบหนูไปซ่อนไว้ตรงไหนมั่งไปหาดิ ไหนอยู่ตรงไหนอุ้ยไก่ใครวะเนี่ยเนี่ยอุ้ยไก่ใครวะเนี่ยอุ้ยนี่นี่นี่ไก่ใคร ไหน เอาไปซ่อนไว้ตรงนี้เปล่าไปซ่อนไว้ไหน ไปซ่อนไว้ไหนลูกซ่อนไว้ไหน
ง่ายอยู่ใช่วะลืม
นั่นน่ะเอาไก่อบนะให้
เอ้ยแม่รักกินของบักหลาแม่นบ่ เอ้ยหาบ่พอเลยวะ
โอ้ย อ่ะ
หาบ่พอเลยวะ ผู้ใดเอาไปเชียงวะ น่าเสียบแท้วะ กินอีกแน่พ่อ
นั่งคอยสิลูกคอย
คอยนั่งคอยคอยก่อนนั่งลง นั่งลง
โอ้โหเก่งจังเลย อ้วนข้าวไม่กิน
ไม่อยากกินเขานะ อยากกินแต่น้ำกิน
แบบดูตาครับ ตา เก็บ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 น้ำลายหน่อยหืมหยดติ๋งติ๋งเต็มบ้านแล้วลูกน้ำลายน่ะ ใจเย็นๆเคี้ยวดีๆลูกแมวแมว
เบิดแล้วบ่ อย่างวะก็เบิดแล้วแล้ววะ
ให้ไปชิ้นหนึ่งเลย
โอ้โห ตรงเป๊กเลย
ให้เขาไปชิ้นหนึ่งเลยเดี๋ยวเขาเคี้ยวเอง พอแล้ว
เอาปิดฝาอยู่นี่ไง
แซ่บไหม แซ่บอยู่ แซ่บเติบอยู่นะ
ไปไหน
อ้ายแปนให้แม่ใหม่แล้วเหรอลูก บ้าน กัดอีกแล้ว ผู้สาวใหม่เหรอ บ้าน ฮัลโหล ลิ้นห้อยอีกแล้วลิ้นห้อยอีกแล้ว อ้ายมีผู้สาวมาหา อ้าย
โอ้โหไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
บ้านใครมา ไหนดู ลงมานี่เร็วบ้านไม่สนใจเลยนะ จะไปกัดมือเขา ไม่ได้เออมาได้ไงวะ เยอะดมเยอะ